สำหรับคลิปนี้ ก็มีผู้ ถามมานะก็บอกขอความรู้ครับหลวงพ่อผมดูใจเต้น จนละเอียด เห็นว่ากายนี่สะเทือนไปทั่ว ทั่วกายนะ ทั้งหลับตา ตาก็สะเทือน จิตมันรู้ว่าสงบ โดยไม่ต้องกดทับด้วยสมาธิแบบนี้ถูกทางไหมครับ ถูกต้อง แล้วก็ฟังดูกันดูอารมณ์ นะว่า สมถะไปแล้วเพื่อต้องการความสงบระงับ ถ้าจิตเราสงบอยู่ก็จิตอยู่ในสมถะอยู่ในความสงบแต่ว่ามันมีวิปัสสนาผสมด้วย แต่ไอ้วิปัสสนาเราต้องเข้าใจว่าวิปัสสนาเนี่ยไปแล้วต้องการปัญญาปัญญาในทางพุทธศาสนาก็คือเห็นความเกิดดับของรูปนาม ตอนนี้รูปนามจะเกิดดับได้ถ้าเราดูใจเต้นอย่างเดียวเราเห็นรูปเนี่ยเกิดดับเกิดดับเกิดดับแต่นามเนี่ย มันยังคล้ายๆว่าตัวนามคือจิตใจคือใจของเราเนี่ย ยังเข้าไปรู้ความเกิดดับของรูป ซึ่งกำลังเจริญสติอยู่กับความเกิดดับของรูปก็คือใจเต้นนั่นเอง ถ้าเราดูใจเต้นไปเราเจริญสติเข้าไปดูใจเต้นเข้าไปมันจะเกิดความสงบเรียกว่าสมถะ อันนี้อาจจะมีการแน่นหน้าอกแล้วก็ดูต่อไปดูความรู้สึกใจเต้นต่อไปมันจะเครียดศีรษะแล้วก็โปร่งทุกทวาร ถ้ามันโปร่งได้ทุกทวารนี่เรียกว่าวิปัสสนาก็คือวันมันวางรูปกับนามได้ นามของเรายังเป็นอัตตาอยู่เข้าไปดูรูปที่เกิดดับ จนกระทั่งนามมัน แน่นเครียดแล้วก็โปร่งไปเห็นเป็นรูปนามเกิดดับ ก็ในความสงบที่ได้ที่เจริญก้าวหน้าไปผ่านจากวิปัสสนาขั้นต้นๆแล้วเนี่ยวิปัสสนาญาณสูงมันก็เป็นไปตามลำดับนั่นแหละมันก็จะละ อะไรได้เป็น ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้เราต้องปฏิบัติ ก็อย่าทิ้งหลักโยเจริญสติกับสัมปชัญญะสองตัวอยู่ในฐานกายก็ดี ฐานเวทนาก็ดีฐานจิตก็ดีฐานธรรมก็ดี เพราะนั้นในระหว่างที่เรากำลังเจริญมีทั้งสมถะวิปัสสนาเนี่ยเราดูใจเต้นเนี่ย จากหยาบไปสู่ละเอียดเนี่ยเราอาจจะเห็นเต้นทั่วร่าง ดูใจเต้นจนกระทั่งแน่นหน้าอกเครียดศีรษะ พอโปร่งทุกทวารเนี่ยเราระลึกไปตรงไหนไปทั้งแขนทั้งขาทั้งมือทั้งเท้าอะไรเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนที่ชีพจรเต้น แต่เราดูเฉพาะที่นะก็นะ มากไปด้วยอำนาจของจิตอำนาจของสมถะ แต่มีวิปัสสนาผสม แต่ถ้าเราดูแบบสบายๆปล่อยวางเราจะเห็นมันต้นความรู้สึกมันทั่วกายเรามันเกิดดับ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  อันนี้เป็นวิปัสสนา ถ้าสมาธิเราคู่ควรกับวิปัสสนาคือสมถะเราคู่ควรกับวิปัสสนาเราจะเห็นความสงบ แล้วก็ความเกิดดับ ทั่วร่าง อันนี้พอสมาธิเรามากหน่อยหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะไปบังความเกิดดับนี้ทั่วร่างให้เห็นเป็นความสงบของจิต ถ้าเราดูวิปัสสนาจะดูแบบปล่อยวาง ถ้าดูแบบถ้าหนักไปทางสติสมาธิมันก็จะไปเห็นจิตเห็นกาย หนักไปทางอัตตา แล้วเราก็แบ่งสมาธิปัญญาเนี่ยให้มันคู่ควรกันศีลสมาธิปัญญาศีลก็คือความเป็นปกติ ใจจะเต้น ในบางครั้งก็ใจก็เต้นแรงบางครั้งก็เต้นค่อยบางทีก็ชัดบางทีก็ไม่ชัดแต่ถ้าเรารักษาอารมณ์ไว้ให้เป็นปกติเขาเรียกว่าเป็นศีลเป็นอธิศีล จากหยาบไปสู่ละเอียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะเห็นเป็นความเป็นปกติใจเต้นเป็นปกติ มันไม่เต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแบบที่เรียกว่ามันผิดปกติเหมือนคนเป็นโรคหัวใจหรือเจ้าเข้าทรงไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันจะเห็นใจเต้นโดยอารมณ์ปกติที่มันเห็นใจเต้นได้เพราะว่า มันผ่านจากหยาบมาสู่ละเอียดถ้ายังหยาบหยาบอยู่ยังเราไปวิ่งให้มันใจเต้นเงี้ย เพราะถ้าศีลเรายังไม่สม่ำเสมอคือความเป็นปกติยังไม่สม่ำเสมอปุ๊บเนี่ยประเดี๋ยวพออารมณ์เราสงบปุ๊บเนี่ย ใจเต้นมันหายไปใจเต้นแรงๆมันหายไปแต่สติของเราไม่ทันเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเจริญสติดูใจเต้น พอดูได้อารมณ์สม่ำเสมอปุ๊บ นะแน่นเครียดแล้วก็โปร่งมันก็จะเห็นใจเต้นเหมือนปกติ นะเพราะฉะนั้นนี่เราจะต้องประคองตรงนี้ว่าทำความเป็นปกติดูใจเต้นไปเรื่อยๆเนืองๆ จนกระทั่งมันชัดเจนของมันขึ้นมาเองแล้วก็ต่อเนื่อง อันนี้แสดงว่ายิ่งใกล้งวดเข้าไปทุกทีแล้ว <laughs> ความร้อนเริ่มใกล้ๆจะถึงแล้วเราดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมรรครวมตัวประหารก็เข้าสู่ การละกิเลส สังโยชน์เบื้องสามได้เบื้องต้นได้ก็คือโสดาบัน เรามีหน้าที่ดูว่าพูดมันง่ายแต่ทำเนี่ย ก็อยู่ที่บารมีของแต่ละบุคคลว่าใครสร้างสมมาหรือใครกระทำปัจจุบัน ขนาดไหนเราอาจจะสร้างสมมามากดูนิดๆหน่อยๆก็อาจจะได้เข้าถึงเป็นพระโสดาบันเลยก็ได้ นะถ้าสมมติว่า นะบารมีเก่าเราคิดว่ามันน้อยหรือมันมากเนี่ยเราไม่รู้นะเราก็มีหน้าที่ทำ ทั้งภายนอกเราในปัจจุบันอารมณ์เราก็ทำมันก็เรามีหน้าที่กำหนดแล้วบางทีมันก็ความรู้สึกเกิดขึ้นสม่ำเสมอมันก็มาดึงสติเราเอง ไม่ต้องบังคับ บางครั้งเราต้องการก้าวหน้าไปอีกแล้วก็ สำรวมสติสมาธิเข้าไปอีกเพราะว่าสมาธิปัญญาเนี่ย ความรู้สึกกับความเกิดดับเนี่ยกับความ กับสมาธิเนี่ยมันต้องคู่ควรกันสมาธิมากมันจะไปบังปัญญา ปัญญามากกับจิตใจนี่ก็ไม่ค่อยสงบ <laughs> เห็นสภาวะแต่ละกิเลสไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> นะหวังว่าคงจะเข้าใจนะ